ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionBase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อ่า นี่ H1Z1 นะครับ จาก GamerFusionBase นะครับ part ที่สามนะฮะ ไม่ใช่ part ที่สามนี่ ตอนนี้ตอนที่สามนะจะบุก H เจ็ด นะ นะครับนำด้วย Mass Mass นะฮะ แนะนำตัวหน่อยครับ Mass Mass
สวัสดีครับ
นะฮะ แล้วก็อลิสเรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ น้องอลิส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Little Finger ครับ
สวัสดีครับ
เออ ผมขับคนนี้นะ ยกมืออย่างเดียวเลย
ตรงไหน
วลาดิเมียร์ปูติโน
ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ย โอเค โฟกัสเกม ที เอช นะครับ
สวัสดีครับ
ลูกพี่ธนัทเวอร์สุดเองนะฮะ ติดเจ็บลิ้นนะฮะ ส่วนนั่นกวางแม่งเห็นวิ่งหนีเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ผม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 
นะนู่นคนหนึ่งครับ ลาวาลินนะ
ควักสไนสองแล้วเนี่ย โอ้โห
ใครใครยกมือยกมือยกมือ
ยกมือ
โอเค
สองสาม
มากันได้เลยครับ ทีมหนึ่งนำฮะ
ทีมผมเหรอ
มาโกไปไหน
ทีม A นำ
ไปครับทีมทีมเดิมใช่ไหม
พี่พี่เราร้องเพลงลูกเสือกันปะ
ไปทีมเดิมทีมเดิมปะ
ทีมเดิม
ทีม A ครับนำครับโฟกัสไปก็ได้โฟกัสน่าจะรู้
ปิด
พี่แพทมาอยู่กับผมเลย
ตามไป
พี่แพทอยู่ทีม B พี่เบนซ์อยู่ทีม B มา
นักโกไปไหน
อยู่กับพี่เจน
ผมเสียวหนามยิบหายเลยเนี่ย
คือเดินเอง
มองไม่เห็นใช่ไหม
เนี่ยเริ่มเต็มร้อยตอนนี้
อยู่ไหนวะโฟกัส
โอ้โหนั่นไงเหลือเก้า
ทีม A ครับ พี่แพทไปอยู่กับใครไปอยู่กับทีม A อีกทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งตัวนั้นใครสร้างอะ
ไอบอล
นั้นบอลอันนี้ก็บอลแล้วแม่
อ้าวบ๊ายบาย
อ่าโดนแบนนะฮะ
มันไปแล้วชื่ออะไรอันนี้
อเล็กเหมือนกันเลยฮะ
อลิส
อเล็กอเล็กไม่ใช่อเล็ก
อเล็กอเล็กเหรอ
ไปครับผมนำเลย
เซิร์ฟเวอร์นี้มีแบนทีมาก
แต่สมควรโดน
ริมนั้นริมนั้นหนามเยอะกว่าตรงกลางครับผม ริมนั้นหนามเยอะกว่าตรงกลางครับ
ชิบหายแล้วใครเดินไปแล้วพี่อ๋อเขากินกวาง
เห็นตกเห็นตก
เอามาถ่ายเขาตอนกินกวางด้วยพี่
เห็นกินกวาง เห็นศพไม่ได้นะฮะจะกิน
ไปครับนำครับนำครับโฟกัสไป
ครับครับครับ
โอ้กระตุก เลยนะครับ
ไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ใช่
ไม่เข้าเมืองไม่เข้าเมือง
ใช่ปะ เอ่อผู้มีพลังพิเศษครับผม
ครับ
มาดูเราเลยครับผม
ที่นำไปเดี๋ยวผมปิดท้าย
คือตอนนี้หมาหมาหมา
ใครนำทีมนะเจ็บลิ้นที่เกียจพูด
อยู่จะเคลียร์
อุ้ยอุ้ยไปตัดหน้าลูกลูกธนู
อุ้ยเฉียด
กิน
ไปไปครับ โอ้ยอย่าเพิ่งกินครับอย่าเพิ่งกิน หิวฮะแหมหิวบ่อยนะเรา ไปครับไปครับ
อ่ะพี่เจพี่เจนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนึงพี่เจ
พอละพอละ
เจนี่ตัวนึงไม่เอาแล้ว
เฮ้ยซ้ายซ้ายอะไรอ่ะอ๋อ
โฟกัสโดนอะไร หมาอีก
โอ้โหหมา
โอ้ซอมบี้เพียบเลย
เชียวเมืองซอมบี้เยอะ
ต่อครับ
ไปต่อครับ
จะตีซอมบี้นี่เสียวฟาดกันเองชิบเป่งเลย
โอ้โหไม่เยอะ
มันกำลังกัดเพื่อนเงี้ยอยากเข้าไปช่วยนะแต่กลัวฟาดโดนหัวจริง
คือผมไม่อยากเข้าไปช่วยแต่ว่าผมต้องหลบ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 ลูกหนูอะ
ลุงก็ใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
ใส่
ชอบเอาหัวรับ
ชอบหัวรับใช่ไหมลุง
แหมทีเดียวเอง
ทีเดียวก็เกินพอลุง
ลุงบอกทีเดียวก็เจ็บจี๊ด
โอ้โหเต็มเลยอะ
หลบหลบไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เหมือนเราวันนั้นเลยอ่ะ เหมือนเราวันนั้นเลยอ่ะ
ทำอะไรกับมันสักอย่างไหม
อุ้ย
ทำไม่ได้
ยี่สิบตัว
เป็นฝูง
ก่อนครับ
ใครยิงใครยิง
เยอะมากเลยอ่ะทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ตอนนี้โซนหน้าเราไม่มีอะไรนะ
ใครยิงใครยิง
แต่ข้างหน้าเราไม่มีอะไรครับดูข้างหลังครับ
โอ้โหแม่งเต็ม
หันมาดูข้างหลังด้วยครับ
จริง
เฮ้ยพี่แฟนคลับมาเต็มเลย
ขบวนขันหมาก
เขามาขอลายเซ็นเราไงพี่โถ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดังอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาได้ไหม
แฟนคลับ
เดี๋ยวค่อยมาได้ไหม
นี่ไงพี่โฟกัสพี่โฟกัสพี่โฟกัส
ข้างหน้าอีก
พี่โฟกัส
คนเป็นพีนี่วิ่งคิวเลย
ก่อนได้ไหมพี่ ข้างหน้าน้องหมี
เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย หมีว่ะหมีว่ะ
หมีหมีเอาไงพี่หมีใครเจอหมี ผมว่าเราต้องทำอะไรของมันสักอย่างอ่ะดูในขบวนมาเต็ม
ผมว่าเราแย่แล้วแหละ
มันเยอะมากจริง
ผมจะกินหมี
ให้ ให้สู้หมดนี่คงไม่ไหว
โอ้โหแม่งเยอะเยอะโอ้ยเยอะเยอะมาก
วิ่งอย่างเดียว
หมีไปไหน
ใช้เลือดไหลอ่ะ
ผมเนี่ยนะฮะ
ผมจะกินหมี หมีไปไหนอะ
โหนี่มันมาแบบเยอะมากจริง
What the fuck
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามา เฮ้ยเฮ้ยอย่ามา ไม่เอา
ทางนู้นใครวิ่งทางนู้นใครวิ่ง
พี่
ไม่เอา
พี่ผมเอาเพื่อนมาฝาก
ไม่เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ไม่เอา
ดูดิสับเป็นรอยตีนแตกเลยอะ
อย่ามา ต้องวนขวาปะ
ป๊อปหลบ
ใช่ใช่
ซ่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันเหลือน้อยแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เคลียร์ดิ
ยิงดิลุงธนู
เอาลูกซองยิงหนีหรือว่าไง
ไม่ต้องยิง
อย่าเพิ่งยิงดีกว่าเดี๋ยวไอ้บ้านนี้มันรู้ บ้านหลังนี้มันโหด
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
พี่แพทพี่แพทบอกกูแค้นหลังนี้สุดแล้ว
หลังนี้นะ
พี่เจมส์พี่เจมส์อยู่ไหนครับ
อยู่
ข้ามมา
บ้าน
ในหมู่บ้านใช่ไหม
ไม่อยู่ในบ้านในหน้าบ้านเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี่ยหลังสีแดงเนี่ย
อ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นพี่วิ่งแล้ววิ่งข้ามทางไปใช่ไหม
แต่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่นะ
ในบ้านไม่มีใครอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่มี ประตูบ้านเปิดด้วย
อยู่หน้าบ้านเป๊ะๆเลยเหรอพี่
ประตูบ้านเปิดด้วยนะเออ
ระวังนะมันอาจจะล่อไว้อาจจะมีกับระเบิด
รอบตัวไม่มีมีแต่กวาง จับความร้อนได้แค่กวาง
เอาละโหบอกแล้วว่าเรามีเนตรวงแหวนจะกลัวอะไรพี่
เฮ้ย ประตูบ้านเปิดแม่เจ้า
กูเข้าเลย
เข้าเลย
อ่ะพี่พี่ไปเสียงเลยเดี๋ยวน้องแวะบ้านนี่แป๊บ
เข้าไปหมดเลยนะ พี่
บ้านไฟไหม้
ใครนั่นยิงอย่างเดียวนะ
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนกัน
ผมเข้ามาในบ้านแล้วในฐานแล้ว
ผมตามเข้าไป
บ้านหลังที่ไฟไหม้ปะ
ใครวิ่งอยู่ข้างนอกอ่ะถือธนูอยู่อ่ะ
ไม่มีไม่มี
ผมผมผม
เดินบ้านไปบ้านหลังไฟไหม้เลยไหม
สำรวจสำรวจพี่
อย่าอย่าอย่าออกนอกเส้นทางไม่เอา งั้นยิงหมดนะ
โอเคสำรวจในกล่องในนี้มีอะไรไหมพี่
ไม่มีอะไร
มันย้ายบ้านแล้ววะเชื่อผมวะไม่แน่มันย้ายอะเนี่ย
โอ้มีซอมบี้ตามจนได้
ผมว่ามันยากเพราะมันคงหนวกหูบ้านมัน
อืมบ้านมันไฟไหม้อะ
มันใช้อะไรจุดประเด็น ยังมองไม่เห็นต้นตอเลย
แปลว่าบ้านนี้บ้านล้าง
มันย้ายมันได้พวกแล้วมันย้ายมั้ง
ไปไหนต่อครับ เข้าหรือออก
ไปออกก็ได้ออกไป H เจ็ดคุณหนึ่งนำเลย
ตอนนี้อยู่ข้างบ้านนะ ดูรอบๆให้อยู่มีแต่กวาง
เฮ้ยซอมบี้ว่ะ
ออกมาหมดยัง
อ๋อ
เอามาละ
ยังยัง
เดี๋ยวใครวิ่งอยู่ในป่าใครวิ่งอยู่ในป่า
พี่
โอเคครับ
เดี๋ยวผมคราฟแบนเดต
ตอนนี้วิ่งกันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
อยู่หน้าบ้าน
ไอเจ็ดครับไอเจ็ด
ตรงที่ผมตายเมื่อวานนะลุง
เอ้ยเมื่อกี้มันยิงมันยังมีอยู่นะไอ้พวกเนี้ย เมื่อตอนตอนเย็นๆยังโดนยิงตรงนี้อยู่เลย
มีคนมาบุกมันหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเพิ่งจะย้ายไป
ก็ไม่แน่
เห็นมันไปสร้างในเมืองไอเจ็ดอะครับ ไปดูปะล่ะ
ป่ะ นำทาง
ดีว่ะมีคนวิ่งเป็นเพื่อนสองคนด้วยเว้ย
อะไรอะซอมบี้
คนเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
น่าจะเพิ่งไปหวันมาเหมือนกัน
เดี๋ยวรู้
แต่ดูเหมือนมันแบบ
ระวังหมีด้านซ้ายด้วยนะ ไอเจ็ดอยู่ทางไหนนำหน้า
ไม่ว่าจะมิดหรือมัน โฟกัสไป
ไม่ใช่หมู่บ้านนี้นี่ เฮ้ยโอ้โหกูเจอเนสโรงแรมพี่แล้วหันมาแล้วสยองอะที่ไหนพี่ลองหันมาทางผมดิพี่
แต่ใครไม่มีเข็มทิศบ้าง
สยอง
เฮ้ยมีบ้านบนเนินมีบ้านบนเนิน ด้านซ้ายมือ
เดี๋ยวจะเพิ่งเข้านะ
ไหนล่างไหนล่างโอเคพี่
มืดเลยมืดสนิท
ใครไม่มีเข็มทิศบ้าง
ไม่มีอะไร
ผมมีเข็มทิศ
เข็มทิศเข็มทิศ
อลิอลิ
ใครไม่ใครไม่มีผมเก็บมาเมื่อกี้
อลิสอลิสสวยบ้านนี้ก่อนอลิสอยากได้บ้านนี้มากเลย บ้านนี้พี่พี่สำรวจยังอะ หลังขาวด้านหลังอะ
พี่นะพี่ หน้าเลย มีใครไหม
ไม่มีนะ ไม่มีความร้อน
พี่ดูดิดูพี่เจนแกส่องกล้องเดี๋ยวผมเห็นลูกตาเลย
ไป เข้าเข้าเข้า
มีด้านบนอีกหลังนะ แต่ไม่มี
ขโมยขวดน้ำไปเลย
เดินเข้าไปเลย เดี๋ยวคุมกันให้
โอเค เอ้าทางนี้เข้าไม่ได้เว้ยพี่
โอ้มันให้เข้าทางนู้น
เออผมก็ว่าอยู่
มีหมีอยู่ข้างหน้า ตรงพระจันทร์อะสามสิบเมตรข้างหน้า
อยากวางเอาแลนไมล์มาวางดักหน้าบ้านมันจังเลย
มีลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งด้วย
เก็บไว้ลูก
เรือ
ไอ อี ดี
เฮ้ยเดดเดดอาร์มนี่ใครเนี่ย
วางเลยนะ
เอสอาร์มใครวะ
เนี่ยมันอยู่ตรงผมเนี่ยเห็นปะ
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมไปฉายเนี่ยมีคนอยู่บนนี้คนนึงเว้ย
ไหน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 
เออดิแต่ว่าโป๊นะ
โอ้โหมึงยิงนะไอ้สัตว์โหวะแล้ว กูล้ม
จบ
ปล่อยผ่านไปได้ยังไงไม่ได้ ผมว่าพวกเราเว้ย
ไหนวะเฮ้ยไหนใครบอกใครไหนต้องโคตาเทพเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมันไม่ขึ้น เพิ่งขึ้นเนี่ย มันน่ามันน่ามันน่าจะอยู่มุม
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ยมีคอสโบ
เก็บมา
มีคนเหรอโฟกัส
อ๋อชื่อมันชื่อมันแบบผ่านงานฉลับเมื่อกี้
ใครตาแดงๆเนี่ยยิงได้ไหม
เฮ้ย
อ๋อเจ
ตัวแปรสำคัญเลยนะน่ะตาแดงๆ
เขี้ยปืนลั่น
เฮ้ยใคร
ผมปืนลั่น
ปืนลั่นปืนลั่น
จะลั่นทำไมเนี่ย
ไปต่อไหม
มันเอาไม่อยู่หรอกมันต้องฉีด hyper token อย่างเดียวเลยเนี่ย
ใช่ต้องฉีด hyper hyper พี่เอามา
ไม่มีอะไรแล้วพี่
เปล่าเอามาสองหลอด
พวกพี่ไปไหนนะ
ใส่กลับไม่ทัน
เฮ้ยผมอยู่ เอช หก แล้ว
กลับบ้านเลยพี่พี่กลับบ้านเลยพี่
จะไปทางไหน
มีของกินบ้าง
เพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน
อ้าว
มีมีมี
กลับบ้านเลยพี่
มีมี
จะโดนใครยิงตายก่อนบ้างวะเนี่ยเสียว
ตายไม่เป็นไรหรอก
ตายก็วิ่งใหม่
ขี้เกียจไงประเด็น
เขาตายกันชิ้นแล้ว
เดี๋ยวใครใช้กระสุนเก้ามมไหมนะพี่
นะ
ใช้กระสุนเก้ามม
พี่เจมส์พี่เจมส์
พี่เจมส์พี่เจมส์เอากระสุนผมผมมีสี่นัด
เก้ามอะไรพี่ใช้สามศูนย์แปด
ไม่สามศูนย์แปดเนาะไม่
เก้ามม
ของใคร
ผมผมผม
นี่นี่พี่หนึ่งใช่ไหมมานี่อ่ะ
เพิ่งไปนะ
สี่นัดก็มีคุณค่า
มันหลบเนียนมากมัน เราไม่เห็นอะใครเห็นอะใครเป็นคนเห็นเมื่อกี้
พี่นึกว่าเพื่อนเราขึ้นไปข้างบนจำไม่เห็นชื่อ
ไม่รู้
ผมก็ว่าจะกระโดดตามเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าจำชื่อเพื่อนไม่ได้
เขาปล่อยผ่านไปแบบงงๆ
จริงๆจริงๆเราน่าจะใส่แท็กข้างหน้าชื่อเรานะ
ใช่
อย่างอย่างอย่างเช่นเราเขียนนี่มัน
มันใส่ไม่ได้แล้วอะดิ
ของเก็บแล้วก็ respawn เนี่ยแล้วผมลบทิ้ง
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีอะไรมีผีข้างหน้าสองตัว
คอสโบยิง ยิงหมาคอสโบยิงหมา
หลังหลัง
โอ้ยเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งไปก่อนดีกว่า
ไปไป
เขตเมือง
มันจะมั่วเลย
ตรงนี้มันเขตเมืองวะ
น่าจะเขตเมือง
โอ้ผมไม่ได้ใส่มีดด้วยชิบหายละ
อันนี้ เอช แปด แล้วอ่ะ
เอช แปด น่าจะอยู่หลังเมือง
วิ่งอย่างกับเพื่อนกันเลยผมเนี่ย วิ่งข้างกันเลย
ใครแบบว่า ใครบอกโอ้โหมาบานเลยอ่ะ เอ้ยเนี่ยใคร
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว มันหยุดแล้ว
ไปเลยครับพี่
หยุดแล้ว
ทำไมล่ะครับ
มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว
ขบวนขันหมากมาแล้ว ได้ท่านคอสโบฟรีกลับบ้านเลยกู
พี่เจมไปไหนเนี่ย
อยู่หลัง
รู้ไหมพี่แม่งเต็มเท่าไหร่ไม่ได้เต็ม
พี่กลืนกับไอ้พวกนั้นมากเลยเนี่ย
อืม
ผมมองตาอยู่ไหนวะเนี่ย
ด้านหลังพวกเราแหละ
ผมว่าผมจะยิงพี่เจมส์แกเพราะตาตาสีเดียวกันนี่แหละ
พี่เจมส์ใส่แว่น
อืม
ก็เวลาใส่แว่นเดี๋ยวพี่ผมแยกไม่ถูกกันเนี่ย
จัดไป
เฮ้ยตรงนี้มันบ้านภูเขาอะไอ้บ้านเฮดแปดอ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
รอรอ
หน้าเมืองเรา
เคลียร์เมืองแล้วก็รอ
เรามีเฮ้ยมีบ้านอะ
เฮ้ยตรง เอช หก มันมีมันมีบ้านด้วยเหรอ
มีมี
เห็นมีจุดคบคบเพลิงอยู่อะ
เราอยู่ชายแดน เอช หก เอช เจ็ด นะ อาจจะเป็นบ้านเรา
พยายามไม่ให้โดนอยู่
ใครขึ้นในบ้าน
มันดูไม่เหมือนบ้านเราไงเออ
จะไปไหนต่อ
คือจิ๋วหายโดนตก
อ่าบนเนินมีบ้านหลังนึง
ไหน
มีกวางความร้อนแค่กวาง
ใครสนใจจะใช้กระสุนจุดสามศูนย์แปดครับผมมีอยู่เก้านัดเลยพี่
สามศูนย์แปดใช่ไหม
เก็บไว้ก่อน
สามศูนย์แปดผมจะไม่ใช้อะไรละ
เลือดผมไหล
เอามาให้พี่ไหม
พี่พี่คนไหนอะ
ในพี่เจม
เจม
แผ่นแผ่นในผมไม่มี
ดูตาคนเดียว
มีไหม มีห้ามเลือดไหม
โอ้โหแล้วดูแล้วดูดิคือไหนพี่ต้องยืนดิเอสเคพวกเดียวกันมั้ยเนี่ยพี่
เชดเชด
ผมจะทิ้งให้พี่ยังไงวะ
เหมือนจะเจอบ้านแล้วว่ะ อย่ายิงผมนะอย่ายิงผมนะ
ขึ้นไป
ผมไม่อยู่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ไม่อยู่ไหน
ถ้าไม่ใช่บ้านเราก็น่าจะตายแน่
ๆลาวาลินนี่เลือดออกนะครับ
ผมหานั้นอยู่
ไม่มาเอาแบนเดดพี่นี่
ไหวไหมครับ
อ่ะอ่ะ
เจอแล้วเฮ้ยมีคนวิทยุหาผมอ่ะ
หลอกมาฆ่า
ก็คุยสิ
ไม่คุยยังไงคุยไม่เป็น
ช่องไหน
ผมมีวิทยุเปล่า
ไม่อะ
ไม่ได้
ไม่นะไม่เห็นมีเลยช่องเลย ไม่มีใคร
ไม่ไม่ตรงพี่ airdrop พี่ไม่
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่เจมส์
ไหนไหน
โดนยิง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
นี่นี่ผมอยู่หลังพี่แล้วนี่
ผม บ้านอ่ะ
มา drop มา
ลูกผมร้องอีกแล้ว
ผมจะไม่ใช้ละเพราะว่าผมมันจะเกะกะเดี๋ยวเป็นมีดแทน
เอาปืนมาทำไมเอาปืนเก็บไป
ปืนผมทิ้ง ทิ้งไว้แล้วไม่เอาแล้วที่บ้านมีเต็มแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันต่อ
โอ้เราอยู่อย่างนี้เราล่อตีนมากเลยนะเนี่ย
มันเข้ามามันก็เห็นเราอะเราก็เห็นมันอะ
โอ้ยใจเต้นตึกตักตึกตักเว้ย
ไปไหนต่อเนี่ย
เออไม่รู้จะไปไหนแล้วมันมืดมองไม่เห็นเลย
ฟอสโฟมันเวลามันยิงทีมันล็อกทีละสิบนี่หว่าพี่
จะขึ้นไปบ้านฝั่งนู้นนะ
อ่าไป
พี่เก้าสิบสามแล้วจะฉีด hyper potion อีกทีนึงก็จะเหลืออยู่หกสิบเจ็ดทีเนี้ยคนคุ้มกันแล้วกัน
รอเก้าสิบเก้าอ่ะได้พี่เก้าสิบแปดอะไรเก้าสิบห้าไปฉีด
ผีตายเหรอเดี๋ยวผมดูแว่นให้พี่ไม่ต้องกลัว ไม่มี
ลองไปเก็บของนะ
ใครตาย
แถวบ้านเรามีคนด้วยนะระวังนะ
ไอ้แก๊งเมื่อเช้าวะ สี่คนวะพี่
ไม่รู้นะแต่คือมันวิทยุแล้วแบบพี่ไม่ได้ตอบก็คือวิ่งกำลังจะวิ่งขึ้นบ้านถึงประตูแล้วแม่งยิงรัวเลย
เฉียดเฉียด
เกือบตายเหลือเลือดยี่สิบอ่ะ
บ้าน บ้านไหนครับ
บ้านเราอ่ะบ้านใหญ่
ไปเคลียร์ดิ
ไปกลับไปเคลียร์ดิกลับไปเคลียร์บ้านกัน
ตาเทพยังอยู่ปะ
อยู่
พี่พี่พี่ผมเจอเนตผมเจอแว่นปิดเนตพี่แล้ว ลงมาเอาลงมาเอา
ไม่ปิดหรอกเงี้ยแหละ
ไม่ปิดเหรอเอางี้เลย
เออแล้ว
ไปเคลียร์บ้าน
ของผมที่ล่วงมันจะอยู่กล่องไหนอ่ะ
ยังไม่มีใครกลับครับผม
ยังไม่มีใครกลับครับ
โอเค
มีอะไรสำคัญป่ะลุง
นำเลยนำเลยน
ชุดเกาะลงอยู่กับผมอ่ะ
อืมมีเสื้อด้วยเสื้อแขนยาวอ่ะ
ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บเสื้อมา
นำเลยน
กลับยังไงวะเนี่ย
ตาแกก็ไปดิ
เห็นแพทบอกว่าเสื้อไม่หาย
เนี่ยเข้าเมืองเนี่ย
เสื้อ skin ไม่หายลงกด tab ดูมันอยู่ล่างซ้าย อยู่ในไอไอเขา item
เขาวิ่งตรงไปนี่
ออกออกออกน้ำไหมวิ่งออกน้ำไหม
เอาเหอะพี่
อ้อมอ้อมเมือง
โอเคโอเค
ำวิ่งอ้อมมา
ซ้ายซ้ายอ่ะดูซ้ายดิหันไปทางซ้ายดูดิ
แม่งเป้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 ง
หิงเป้งมาไม่โดนใครหรอกเชื่อผมมันเยอะลายตา
อืมทั้งผีทั้งคน
ถ้าใครไม่กระโดดก็ไม่มีใครรู้อ่ะมันไม่รู้
ทางซ้ายเยอะมากเลย
เยอะก็ต้องไปครับ ให้ผมนำใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้วิ่งตามที่หนึ่งติดตูดเลยเนี่ย
ตาเทพครับ
ครับผม
เร่ง speed หนะครับเร่ง speed มานำหน่อยครับ
เร่งอยู่ครับ
แล้วดูเดดูด้านหลังเลยโอ้โหมาทั้งเมือง
วิทยุนี่ใช้ยังไงอ่ะ
กดเลขเจ็ดครับ
ถ้าเก็บวิทยุมาแล้วมันก็คุยได้เลยลุง
แต่แต่ถ้าคุยในเกมกดเลขสี่ครับ
ไม่เห็นมีเลย
กดเปิดก่อน
งั้นมันก็คุยในเกมไงพี่
เปิดเปิดวิทยุ
กดเลขสี่ พี่เบนไม่มีวิทยุหรอก
มีถึงบ้านแล้ว
อ๋อ
คุยไงไม่เคยคุยเลยอยากรู้
ไม่มันก็เป็นช่องสัญญาณนะพี่
ไม่แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
ก็กดใส่เก็บใส่ตัวไง แล้วกดแท็บดูมันจะเป็นช่องเรดิโอใช่ป่ะ
บ้านหลังไหนบาโวชาลีอัลฟาโดนยิงอ่ะ
โดนยิงน่าจะบ้าน A ครับพี่เบนซ์ไม่น่าจะไปบ้าน B ได้
ใช่ ไม่ไปบ้านอื่นหรอก
หันมาดูข้างหลังเลย
เฮ้ยเขาโดดพ้นกันได้ไงวะ
หายโดนเนี่ย
ควักปืนเตรียมรบ
ยังอยู่ก็ลุกคนอ่ะ ใช่ใครเป็นใครนำขบวนเจเนี่ย
ผมนี่ไง
โหกำพลเยอะมากอ่ะ
พี่พี่เจมต้องเข้าบ้านเอเลยครับ
ไม่พี่มียาติดอยู่ ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมือตะไนอ่ะอลิสมาไปอยู่บ้าน เอ่อไปกันที่บ้านไหนดีวะ
บ้านไหนพี่
บ้านเอบ้านเอไปบ้านเอไป ใครอยู่บนถนนครับ
พี่พี่
ที่ไปล่อเท้าใช่ไหมนะ
Come on motherfucker
โฟกัสมีแมนเนจไหม
ไม่มีใครแล้วใช่ไหมที่เดินผ่านมาเนี่ย
มีครับ
มีแมนเนจไหม
มีครับ
ไม่หมายถึงว่าไม่มีคนอื่นแล้วใช่ไหมที่ยิงเมื่อกี้
เลือดผมไหล
อ่ะเอาไป
มียิงเหรอ
ผมไม่เข้าใจคำถาม
ไม่หมายถึงว่ามีคนอื่นนอกจากพวกเราไหม
ไม่
บ้านก็ไม่มีใครครับ เราไปกันหมดเลย
งานเข้า
เนี่ยอยู่บ้านกันเนี่ย
มันวิ่งไปทางไหน
ถึงบ้านแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่ทันมองไงคือรีบวิ่งอย่างเดียวไง
โดนยิงจากจุดไหนครับ
หน้าประตูเลยประตูเล็กเลยอะ
ประตูเล็ก
ประตูที่ติดถนนน่ะ
ประเจมเช็คบนเขายัง
ไม่มีความร้อนนะ
ชื่ออะไรลุงเห็น
ไม่ทันดู
มันน่าจะไปทาง
ชื่อสั้นๆน่ะ
ผมไม่เห็นความร้อนรอบบ้านนะ
ไปแล้ว ผมว่านะ
มีแต่ความร้อนในบ้าน
ไปหมดแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะ
ดีแล้วไม่ตายช่วงเปิดประตู
เออ
ใช่ถ้าถ้ามาหลังจากถ้าแบบยังอยู่ไกลๆอยู่สงสัยตายชัวร์
ไม่ได้ตายช่วงเปิดประตูที่งานงอกอ่ะ
อ๋อ คือแบบกำลังกำลังกด E เลยพอประตูเปิดแม่งยิงโอ้โห
อ๋อแสดงว่ามันรอดิรอเปิดประตู
มั้ง เออก็เลยรีบเข้ามาเอาตัวหลบแล้วปิดเอา
มันร้ายนะเนี่ย
ไปตามล่าไหม
อืมอืม เดี๋ยวใครเก็บใครเก็บอะไรของผมได้มั่งครับ
มันน่าจะ มันน่าจะวิ่งไปทางทิศตะวันออก มันน่าจะวิ่งไปทางทิศตะวันออกแหละ เลาะป่าไป ไม่พวกไม่พวกไอเจ็ดก็ก็พวกไอหก
ผมเก็บรองเท้า